นะครับหวยเจ้าสัวเนี่ยเป็นหยังจังอยากให้พี่น้องนะครับแชร์บอกบุญนะครับเพราะหวยเจ้าสัวพี่น้องเป็นหวยแบ่งปันนะครับเป็นหวยบอกบุญถ้าพี่น้องเข้ามาหลายๆในแห้งแม่นนะครับเพราะอีหลีเลยครับ นะครับเพื่อว่าเป็นหวยบอกบุญเป็นหวยแบ่งปันนะครับถ้าคนเขาน้อยสิบ่ปานใดถ้าว่าพี่น้องเขาเข้ามาหลายๆเห็นบ่ครับ ท่านใดที่ติดตามนะครับท่านใดที่ติดตามนะครับสิรู้จักเนาะนะครับถ้าเจ้าสัวฝัน แน่นะครับถ้าเจ้าสัว คนเข้ามาหลายนี่ครับแห้งแม่น นะครับแห้งฟันเด็ดๆให้พี่น้องพร้อม นะครับซอยกันแช่ครับซอยกันแช่ซะก่อนคุณยุทธนาวะโลรุตสวัสดีครับผู้ใดเข้ามาใหม่กดเลข2ให้เจ้าสัวเนี่ยพี่น้อง นะครับผู้ใดที่เข้ามาใหม่ครับ กดเลข2ให้ นะครับเดี๋ยวใส่พี่น้องนะครับเนาะเป็นบางคนก็อยาก นะครับได้เนาะสำหรับคนใหม่กดเลข2เข้ามาพี่น้อง นะครับสำหรับคนใหม่ นะครับกดเลข2เข้ามาครับ ครับคนใหม่กดเลข2เข้ามา ก็มีตัวร่วมเด่นนะครับมีอยู่4ตัว นะครับตัวร่วมเด่น นะครับก็สิมีเลข4ตัวเด่นให้นะครับ2ตัว นะครับตัวนี้คือตัวเด่นพี่น้องนะครับตัวร่วมเด่น นะครับตัวร่วมเด่นทั้งเบิดสิมีอยู่ก็มีอยู่4ตัว นะครับอันนี้คือตัวร่วมเด่นพี่น้อง ครับเดี๋ยวจะสนใจตัวเด่นตัววิ่ง นะครับเด่นวิ่งนะครับ2ตัวเลขวิ่งนะครับเด่นวิ่งลูด นะครับจะสนใจตัวเด่นนะครับ2ตัว ตัวแรก150คน นะครับอันนี้คือตัวแรกพี่น้องนะครับตัวเด่น นะครับมาเบิ่งตัวที่2นะครับข้อลูดข้อวิ่งนะครับตัวนี้คือตัววิ่งตัวลูดนะครับตัวร่วมเด่นพี่น้องมี4มี0มี5มี9ครับ167คนเบิ่ง ครับเด่น9กับ4นะครับตัวเด่นนะครับเด่น9กับ4งวดนี้เด่น9กับ4พี่น้องนะครับตัวนี้ เนาะพี่น้องเขาเข้ามาหลายๆก็สิแบ่งปันให้พี่น้องนะครับจักหางหนึ่ง นะครับเป็นบางท่านก็อยากได้ไป ซื้อล๊อตเตอรี่ นะครับเป็นบางท่านก็อยากได้ไปซื้อล๊อตเตอรี่เนาะนะครับแบ่งปันพี่น้องเฮาสิก่อนบัดเดี๋ยว นะครับตามคำขอตามคำขอ ครับตัวแรกครับตัวแรก มื้อนี้ให้ตัวเด่นนะครับ ให้ตัวเด่น2ตัว นะครับสำหรับตัววิ่งนะครับ ให้3ตัวหางหนึ่ง นะครับให้พี่น้องไปหาเบิ่งล๊อตเตอรี่เด้อนี่เด้อ นะครับเดี๋ยวจะสวปรับกล้องอีกกระบาทก่อน นะครับเนาะนะครับ185คนเบิ่งนะครับไผเข้าไปได้เลยครับอยู่ในลิงก์ นะครับเต็มแล้วเต็มเลยเด้อพี่น้องเด้อเต็มแล้วเต็มเลยครับ เอาละครับตัวที่สองครับตัวที่สอง ตัวนี้ก็เป็นมะเขือม้าน้ำกันไหน นะครับตัวเด่นนี่เป็นมะเขือม้าน้ำกันเป็นไปได้พี่น้องเป็นไปได้นะครับเป็นไปได้เบิด นะครับหวยพี่น้องนะครับมันบ่มีห้า เป็นไปได้เบิดตั้งเถื่อมาน้ำกันอุดหลวดตั้งเถื่อตัวร่วมเด่นนี่ครับมาน้ำกัน นะครับเห็นบ่ครับยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างนะครับแนวทางฮานอยนะครับเป็นเถื่อมาน้ำกันเบิดถึง3ตัว มาน้ำกันเบิดถึง4ตัวก็มี นะครับเนาะ นะครับอันนี้อีกตัวหนึ่งพี่น้องอันนี้นะครับ ให้พี่น้องเฮานะครับไปหาเบิ่งล๊อตเตอรี่ หาให้มันได้ นะครับหาให้ได้เด้อ นะครับอีกหางหนึ่งครับอีกตัวหนึ่งครับ มื้อนี้นะครับให้หางเดียวครับให้หางเดียว ให้พี่น้องไปหาเบิ่งล๊อตเตอรี่ครับ ให้พี่น้องเฮาไปหาเบิ่งล๊อตเตอรี่ให้มันได้ นะครับอย่าว่าเด้อนะครับเวลาเจ้าสัวแบ่งปันแล้วว่าบ่ได้ซื้อเจ้าสัวฉันอย่าเว้า นะครับแบ่งไปแล้วไปหาพี่น้องไปหาเบิ่งนะครับล๊อตเตอรี่ เอา หางเดียวครับให้หางเดียว บ่ต้องหลายหางดอก เอาแคปหน้าจอเลยครับแคปหน้าจอเลยบาดนี้ นะครับถ้าใดที่สนใจอยากเข้ากลุ่มเด้อนะครับเต็มแล้วเต็มเลยครับเป็นกลุ่ม VIP พิเศษถ้าเจ้าสัวว่างหวยให้3หวยนะครับมีหวยลาวหวยฮานอย หวยไทยให้3หวยนะครับผู้ใดที่นะครับสนใจอยากเข้า นะครับผู้ใดบ่อยากเข้าบ่เป็นหยังพี่น้องบ่ได้บังคับกัน นะครับแต่ว่าเต็มแล้วเต็มเลยครับบ่รับเพิ่ม นะครับ180กว่าบาทโอนแล้วส่งสลิป เจ้าสัวสิดึงเข้ากลุ่ม โอเคพี่น้องเนาะ นะครับขอให้พี่น้องเฮา นะครับนอนหลับฝันดี นะครับคิดสิ่งใดก็ให้สมมุ่งมา่ปรารถนานะครับร่ำรวยเงินทอง ทุกคู่ทุกคนนะครับสวัสดีครับเฮงเฮงมันๆเด้อพี่น้องเฮา